คุณรู้ไหมว่าความรักของพระเจ้าอ่ะมันสูงเกินความเข้าใจในชีวิตของเราพี่น้องเคยตั้งคำถามไหมว่าเราไม่น่ารักเลยทำไมพระเจ้าถึงรักเราทำไมพระเจ้าถึงดีกับเราทำไมถึงมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นเมื่อเราได้เชื่อในพระเจ้าเมื่อเราได้รู้จักกับความรักของพระเจ้าเพราะว่าความรักของพระเจ้าอ่ะมันสูงเกินความคิดมันสูงเกินความเข้าใจมันสูงเกินสติปัญญาของมนุษย์ที่จะคิดได้แล้วคิดว่าพระเจ้ารักเรามากแล้วนะคะจริงๆพระเจ้ารักเรามากกว่านั้นสูงมากกว่าที่เราคิดแล้วก็สูงเกินกว่าที่เราจะเอื้อมด้วยมือของเราเองแต่ว่าที่เราได้รับความรักที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอ่ะยื่นมาจากที่สูงมาสัมผัสแตะต้องเราต่างหากถ้าเรารู้และก็ซาบซึ้งว่าความรักของพระเจ้ามันสูงส่งขนาดนี้เราจะอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เราจะเป็นคนที่ยอมจำนนกับพระเจ้ามากขึ้นเรามาดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ในสดุดีบทที่สามสิบหกนะคะข้อที่ห้า สดุดีบทที่สามสิบหกข้อที่ห้าบอกว่า ข้าแต่พระยาเวห์ความรักมั่นคงของพระองค์แผ่ไปถึงฟ้าสวรรค์ความซื่อสัตย์ของพระองค์ไปถึงเมฆนี่คือความสูงส่งของพระเจ้าคือมันสูงเกินกว่าชีวิตของมนุษย์อ่ะสูงไปถึงฟ้าสวรรค์ต่อให้เราไปอยู่ที่ฟ้าสวรรค์ความรักของพระเจ้าอยู่ที่นั่นและในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งสามเก้าที่เราเคยเอามาอธิษฐานกันบ่อยๆนะหนึ่งสามเก้าเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของความรักที่เป็นความอัศจรรย์น่ะความสัพพัญญูของพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางเราเอาเฉพาะในข้อห้าและข้อหกจริงๆในข้อที่สี่เนี่ยจะบอกว่าก่อนที่ลิ้นของเราจะร้องทูลเนี่ยพระเจ้าก็ทราบความใช่ไหมคะพอมาถึงข้อที่ห้าและข้อที่หกบอกว่าพระองค์อ่ะทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังและพระเจ้าอ่ะทรงวางพระหัตถ์ของพระองค์บนข้าพระองค์ แล้วพระคัมภีร์ก็บอกว่าความรู้อย่างนี้มันอัศจรรย์เกินข้าพระองค์สูงนักจนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึงคือความรักของพระเจ้าโอบล้อมชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะหนีไปที่ไหนเราไม่มีวันที่จะหนีความรักของพระเจ้าพ้นจนผู้เขียนพระธรรมสดุดีบอกว่าโอ้ความความรู้แบบนี้ความรักแบบนี้มันอัศจรรย์เกินกว่าที่เราจะคิดได้แล้วก็มันสูงเกินกว่าที่เราจะเอื้อมถึงแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่เวลาที่เราเอื้อมไม่ถึงอ่ะพระเจ้าก็ยื่นพระหัตถ์ของพระเจ้ามาช่วยเหลือเราดังนั้นเนี่ยในหัวข้อตรงนี้ก็อยากจะให้เราได้อธิษฐานนำตัวของเราเองอ่ะเข้าไปสู่ความสูงส่งในความรักของพระเจ้าไม่ต้องกลัวเลยว่าเออไม่ต้องตั้งคำถามว่าเวลาที่เราเจอกับปัญหาพระเจ้าอยู่ที่ไหนเพราะพระคัมภีร์หนึ่งสามเก้าบอกว่าไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนคุณหนีความรักของพระเจ้าไม่พ้นไม่ว่าคุณจะอยู่สูงไม่ว่าคุณจะอยู่ต่ำไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนความรักของพระเจ้าตามหาคุณเจอเสมอนะคะ
ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ